เดี๋ยว Mitä tehdään? อืม Ukki haluaa nakkikeitto. สวัสดีค่ะ น้องอุ้ย คิดถึงคิดถึง Minä olen live uh, YouTubessa nyt. Kuule. Kato. สวัสดีค่ะ น้องอุ้ย คิดถึงเหมือนกัน สี่ปีแล้วไม่เคยไลฟ์นี่ครั้งแรก <laughs> หลานๆมาบ้าน ถามว่าเล่นอะไร Kuule, äh, minun YouTube on tilaaja äh, tuhat kolmesataaviisikymmentäviisi tilaajaa. <laughs> สบายดีค่ะ เป็นไงมั่ง ตอนนี้แบบ เอ่อ ได้งานทำที่ฟินแลนด์ก็เลยแบบไม่ค่อยได้มีเวลาว่างวันนี้เหงาๆนะคะ หยุดสามวันก็เลยแวะมาทักทายคุยกัน หลานๆแอบโผล่หัวนิดนึง <laughs> กุ๊กตาเรา เป็นไงบ้างช่องไม่ได้แวะไปเยี่ยมเลย ไปถึงไหนแล้วเนาะช่อง YouTube อืม ปิด ทางนี้ฟินแลนด์ก็อยู่ในช่วงฤดูหนาวนะคะ Nyt on talvella Suomessa, sanoi. Joo, ja kevät tulee kohta. อืม อยู่ในช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงสองอาทิตย์ที่แล้วก็ เอ่อ ลบยี่สิบห้าองศาบ้าง ลบสามสิบบ้างเนาะ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มอุ่นมาบ้างแล้วนะคะ กลางวันก็อยู่ประมาณศูนย์องศา กลางคืนก็อยู่ประมาณ เอ่อ ลบสอง ลบสามนะคะ เมืองไทยเป็นยังไงบ้าง เมืองไทยเป็นยังไงบ้างเนาะ กับกับกับ ตอนนี้ก็มีข่าวมากมายเนาะ เยอะแยะมากมาย เออ คุยกันไปเล่นๆนะคะ Onko TikTokissa voi äh,
Mitä?
onko TikTokissa voi äh, live?
Joo.
Mm.
Ja se on tuhat seuraajaa.
Tuhat, tuhat,
Se on tuhat seuraajaa.
mm. Montako sinulla on nyt?
Kuusikymmentäyhdeksän.
Ahaa, kohta.
Mulla on
Vera.
Mulla on yhdeksän.
Joo, kohta voi live.
Kyllä mä pystyn jo.
Mutta ei voi, mutta äh, Vera nyt kymmenen vuotta vanha. Ei voi. Oh, kaksitoista.
Mä oon kymmenen.
Sinä kymmenen, joo.
Pitää olla kahdeksantoista.
Kyllä, kyllä.
Mä pystyn kyllä.
Joo. <laughs> Joo.
Mitä?
เมืองไทยน่าจะร้อนมากใช่ไหมตอนนี้ <laughs> เมืองไทยร้อนตับแลบที่นี่หนาวตัวสั่น อยากจะเป่าลมไปเผื่อมากๆเลยค่ะ ยังทำช่องอยู่เหมือนเดิมไหมคะ หรือว่า เอ่อ ไปในแนวทางไหนมั่ง ตอนนี้พี่ก็แบบลงบ้างไม่ลงบ้างคลิป ไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆ ก็มีทั้งปังทั้งร่วงเนาะ แต่ส่วนใหญ่คนหันไปทำบ้านฟ้ากันหมดเนาะ อืม บ้านฟ้า Minä puhun äh, ystäväni Thaikeata. Kuule. Saako, äh, osaatko puhua thaikeata? สวัสดีค่ะ No, sano nyt. <laughs> สวัสดีค่ะ Tarkoittaa moi. สวัสดีค่ะ Mikä? <laughs> Mikä Finna? Joo.
Ei.
Sinulla on.
Ei kun sinulla.
Joo.
Sinu, sinulla on kolmekymmentäkuusi euroa.
Joo.
Ihan
Minä sai, minä sai uh, joskus uh, palkka YouTubesta rahaa. Joo, mutta ei ole paljon, mutta on.
Sitten jos sulla on kymmenen tuhatta, eiku sata tuhatta, sata tuhatta, niin sä saat semmoisen kultaisen
Niin, kyllä.
Mm.
หนูเพิ่งกลับมาเปิดสร้างรายได้ได้อีกรอบ โดนเรื่องคลิปซ้ำไปค่ะ เออ พี่เคยทำคลิปเกี่ยวกับ เอ่อ ดาราไป เสร็จแล้วมันได้คนตามจริงๆ แต่เสร็จแล้ว <laughs> พี่ก็โดนเนี่ยแหละ เรื่องเอาทำคลิปซ้ำเนี่ย เอาคลิปอื่นมา แล้วก็มานั่นใหม่ พี่ก็เลยหยุดไป คิดว่าก็เลยเดี๋ยวลงว่างแล้วก็ค่อยกลับมาดูอีกทีว่า เอ่อ จะไปในแนวทางไหนก็มันมันก็เริ่มท้อๆบ้างอะเนาะ จะหันไปทำบ้านฟ้า แต่พี่ก็เปิดสร้างรายได้ไม่ได้ เพราะว่าฟินแลนด์เป็นเขตพื้นที่ที่ไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ก็เลยเบรกไปแป๊บหนึ่งอืม แต่ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ เอาคนตามไปเผื่อวันหนึ่งได้ขายของได้นู่นได้นี่เนาะ <laughs> หลานแซว หลานแซวแย้ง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  Se, ymmärrätkö? On, onko vaikea kieli? <laughs> Joo. Mut, mutta, mutta suomen kieli on vaikea. Mm.
เออ
Mitä?
Minä katson. Mm. Pitkän aikaa minä en, te, en laita videota. Kaksi,
Oma kesä.
kaksi viikkoa varmaan. Mutta odotan kesänä minä teen paljon videota. Mm. Minä teen ruoka rannalla videota. Thai ruoka tai
Suomen.
Suomi ruoka.
Eikä kuuma kesä.
เนาะ คลิปกระแสตอนนี้กำลังมาแรงนะ ถ้าเป็นกระแสเรื่องแบบคบทรงคบซ้อนนะอืม ว่าจะหันลองไปทำคลิปตลงตลกดูมั่ง จะรอดไหม อืม โอเค โน้ต แล้วพบกันใหม่นะคะ